ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Fighting Path อีกเช่นเคย ก็แน่นอนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดหาตัวละครที่เกรียนที่สุดในเกมกันดีกว่านะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะ นี่ตัวนี้นะครับ ผมแดง shanks นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนนะครับที่ผมเปิดหาก็เพราะว่า ID นี้นะครับมันเป็น ID รองนะครับ ก็คือยังไม่มีอะไรเลยนะครับให้ดูเลยครับ จะมีแค่โดฟามิงโกนะที่ เด่นสุดละนะ ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นตัวแบบ เก่ายุคเก่าๆอ่ะนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดหากันดีกว่านะครับ โดยที่ ดูซิว่ามันจะหลุด rate หรือเปล่านะครับ ไป ก็แน่นอนนะครับก็คือตู้ที่จะเปิดเนี่ยเป็นตู้ rate 80% ครับ ก็แน่นอนนะครับคือมือใหม่เนี่ยมันยังเปิดไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นตู้พลเอกก่อนนะครับ ไอ้ตู้พลเอกเนี่ยผมจะแนะนำให้เปิดหาตัวละครอาคาก่อนนะครับ ถ้าใคร แบบไม่รู้ว่าควรสุ่มตัวอะไรดีนะครับ อาคาไปเลยนะครับ เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยถ้าใครแบบ เคยมีประสบการณ์แล้วเล่นตัวพวกคิสรุหรือคุซันพิวเนี่ยก็ สุ่มได้นะครับแต่ว่าผมมือใหม่ผมให้แนะนำอาคาก่อนนะครับ ถ้าเปิดพลเอกเสร็จก็มาเปิดตู้นี้นะครับ ไอ้ตู้นี้นะครับก็คือตู้ rate 80% นะครับไอ้ rate 80% เนี่ยคือ rate การันตีนะครับไม่ใช่ rate แบบ 100% ที่จะได้ตัวนั้นนะครับก็คือมันจะมีโอกาส 20% ได้ตัวอื่นนะครับ ก็งบก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือมีทั้งหมด 60 กว่าตัว แล้วก็ 8,000 กว่าผลไม้ทองนะครับ มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคไปเริ่มนะครับ
あれ、誰だ？
ผมแนะนำให้เปิดทีละ10นะ เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มเขาบอกว่าเปิดทีละ10เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะได้ตัวนั้นแทนเลยครับ ก็คือมันจะไม่มีโอกาสหลุด rate ประมาณนั้นนะครับ โอเคผมก็จะเปิดทีละ10ดีกว่านะครับ ตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ยไอ้ตู้ rate 80% เนี่ยผมยังไม่เคยหลุด rate เลยนะ โอเคนะครับ ขอให้ได้ shanks แล้วกัน อย่าทุเรศทุลังไปตัวอื่นนะปาสิครับน้อง พี่ก็สุ่มแบบไม่มีอีโก้ไง เดี๋ยวก็ skip ไปเลยนะ โอ้โหมาครับมาครับ มาครับ เกลือเดี๋ยวมาครับมาครับสีทองโอ้โหสีทองที่ไม่ค่อยดีใจเลย โอ้โห นิโคโรบินนะฮะ โอ้โห ไอ้ป้ายประกาศนี้มันคืออะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ะกูอ่านภาษาจีนไม่ออก เอาละฮะตอนนี้ยังไงครับ เปิดไม่ได้สักตัวนะฮะโอ้โห
俺はスパスパ。
เอาวะ ไม่อยาก skip ฮะอยากดูฉากเท่ๆหล่อๆโอ้ยกัปตันคูโร่ไม่เอาครับเกลือไปอีกนะครับ มาอีก70ครั้งการันตี แต่การันตีเนี่ยมัน 80% ไม่ใช่ 100% สิเอาไงดีครับน้อง ไป อือฮือ โอเคครับ เดี๋ยวมีคนถามนะว่าผมใช้ VPN อะไรนะครับ ก็คือผมใช้ UU Game Booster นะครับ มันเป็น VPN ที่ ไม่ฟรีนะครับ แต่ว่ามันถูกนะครับ ก็คือ มันใช้ดีนะนะครับ ก็ใครที่เน็ตปิงหรืออะไรเนี่ย ก็ผมใช้ VPN นะครับ VPN UU Game Booster นะ มันไม่มีในGoogle มั้ง แต่ถ้า App Store นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น ภูมิภาคอะไรสักก่อนอ่ะผมจำไม่ได้ว่ะ แต่ถ้า Android เนี่ยผม
ここらの航海士より腕は立つわよ。
แม่งเอ้ย คือถ้า Android เนี่ยมันต้องโหลดจาก Google นะครับไอ UU Game Booster นะ ก็แน่นอนครับไอ VPN เนี่ยมันดีนะ ราคาถูกด้วยนะครับ เป็นแอปอื่นเนี่ยโหราคาแบบ1เดือนอะ1เดือนของ UU ประมาณ ไม่เกิน100มั้ง แต่ถ้าแอปอื่นเนี่ยมาประมาณ 300-400 เลยนะ คือมันแพงชิบหายนะครับ โอเคครับ เหลืออีก 25 ครั้ง เอ้ย เหลืออีก 50 ครั้งนะครับ กับอีกงบ 25 ตัว นะ ผมจะทุ่มผลทองนะ คือ shanks เนี่ยมันดียังไงนะครับ ก็คือมันเป็นตัวละครที่ skill overpower มากนะครับ ประมาณนั้นแหละ คือถึงจะแพ้ธาตุเนี่ย คือมันจะ ตบตัวที่ชนะธาตุเนี่ยเป็นแพ้ธาตุเหมือนกันเลยนะ shanks อ่ะ ไม่โกงชิบหายนะ ถ้าเอาไปลงด่านเนี่ยบอกเลยว่า easy นะ ถ้าอัพแบบแข็งแกร่งนะครับ อัพแบบเยอะๆนะครับ แล้วก็ PVP อ่ะก็ค่อนข้างจะเกรียนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ถึงจะโดน nerf หลายรอบก็เถอะนะครับ เป็นตัวที่โกงต้นๆเลยนะ ถึงจะเป็นรองบางตัวนะครับ ผมยก ตัวอย่างให้นะครับ ก็คือจะเป็นรองพวกโดฟานะครับ หรือซันจิคิสรุอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่มันเป็นตัวเคาน์เตอร์สถานะสีแดงอะไรพวกว่าไปนะครับ เพราะว่า shanks เนี่ยมัน โดน nerf หลายอย่างอ่ะนะครับ น่าสงสารครับ ตอนนี้กูก็น่าสงสารแล้วกูเปิดไม่ได้สักทีเนี่ย ไอเวนเอ้ย มึงรังแกไอดีลองเงี้ยเหรอ ไอ GM ครับน้อง โอ้โห เกินไปเปล่า โอ้โห ถ้าได้ตัวอื่นกูนอยเลยนะ ไอ้น้อง โอเค มา ไปซื้ออีกเพิ่มอีก15ตัวนะครับ เผื่อมันแบบ ดวงดีก่อนอะ มา นะครับ ต้องเขียน shanks ละนะครับ shanks จักรพรรดิ สี่จักรพรรดิที่มีฮาคิที่แข็งแกร่ง ไป
俺は自分の野望だけは貫くぞ。世界一の剣豪になることだ。
俺は
เฮ้ยมึงมาซ้ำ double โซโลเลยเนี่ย
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
ตัวพวกนี้อย่าไปคิดมากนะมันใช้อะไรไม่ได้หรอกนะเอาไว้แบบอัพเป็นเพิ่มพลังดีกว่านะครับ โอ้ยบาร์กี้หัวกระปวยเอ้ย ไอ้บาร์กี้เนี่ยเอาไว้เป็น partner หรือ skill sup ใน PVP ได้ดีนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะบาร์กี้นะครับ rank ต้นๆนะแต่ rank ปลายๆแทบไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเจอแต่พวกปีศาจนะ มา โอเค ผมแดง shanks ว่าอะไรอยู่เนี่ย มามั่วเนี่ยครับรออะไร skip แป้งไปเลยครับ โอ้โห สีทองแวบๆไม่โผล่มาตีดหนึ่งเลย โอ้โห โอ้ คือตอนนี้นะครับก็คือ มันจะการันตีแล้วนะครับ มันการันตีแน่ๆนะครับ แต่ว่าไอ้การันตีเนี่ย <laughs> มันจะการันตีตัวอื่นเปล่าวะ กูเลือกมึงนะเฮ้ย shanks ไอเวน shanks กูขอละได้เปล่าอย่าการันตีแบบส้นตึก นะครับ พี่ shanks อันนี้ผมไม่ skip เลย นะผมจะไม่พูดเลยนะ
あいつか。
まだ暴れ足りない奴がいるのだ。おい、俺たちが相手をしてやる。
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะตัวอื่น
俺はスパスパの実を食った全
เฮ้ยมันเห็นผลนะเนี่ยแบบเปิดทีละ10แล้วมันมีโอกาสได้มากกว่า คือผมเห็นในกลุ่มแม่งเปิดแล้วมันหลุด rate เนี่ยผมก็กลัว แต่ว่าผมไม่เคยหลุด rate นะตั้งแต่ผมเปิดไอ้ตู้ rate 80% มาเนี่ย นะครับก็คนมันดวงดีอะครับน้องๆกูมาแนวขิงซะละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเปิดตัวละคร ที่เกรียนที่สุดในเกมนี้เลยนะครับ ก็เปิดมาได้นะครับ ไม่ถือว่าหลุด rate นะ ผมไม่เปิดหาอุซบนะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตมันโดน nerf นะ แต่เห็นว่า patch หน้ามันไม่โดน nerf นะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะอูซบเนี่ย แต่ว่าผมอยากได้แบบตัวใช้งานได้ทุกด่านเลยนะ ก็คือ shanks เนี่ยมันโกงจริงๆนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ โอกาสจะเป็นเกมอื่นมีสูงนะครับ โอเคไป บ๊ายบายครับผม